สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะคุณครูจะสอนวิชาศิลปะนะคะ วันนี้นะคะจะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะจากวัสดุธรรมชาติค่ะวัสดุธรรมชาตินะคะมีอะไรบ้างเอ่ย อ่าให้นักเรียนตอบในใจนะคะอย่างเช่นนี่คุณครูยกตัวอย่างใบไม้ใบไม้แห้งใบไม้สดหรือว่าจะเป็นเปลือกไม้ รากไม้นะคะที่เกิดเองตามธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะก่อนที่เราจะทำงานศิลปะนะคะ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างหนึ่งอะไรเอ่ยที่ขาดไม่ได้ในการทำงานศิลปะ อ่าดินสอสองยางลบสาม กาวสี่ กระดาษนะคะ นักเรียนสามารถใช้กระดาษในสมุดก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครมีกระดาษ เอ สี่ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะอันดับแรกเลย ในการวาดภาพนะคะในการที่เราจะระบายสีหรือว่าตกแต่งทุกอย่างนะคะอันดับแรกต้องเริ่มจากอะไรคะ อ่าร่างภาพค่ะอันดับแรกนะคะเริ่มจากการร่างภาพนะคะวันนี้นะคะคุณครูขอทำเป็นรูปปลาก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวคุณครูจะวาดปลาให้นักเรียนดูนะคะ ปลาของคุณครู จะอ้วนๆเหมือนคุณครูหน่อยนะคะ นี่ แล้วก็มีตา ก็มีเกล็ดปลา อันนี้เป็นการร่างภาพนะคะ นักเรียนสามารถดีไซน์ออกมาได้เลยนะคะว่านักเรียนจะวาดเป็นตัวอะไรดีไม่ต้องเอาเหมือนของคุณครูก็ได้ นี่ปลาของคุณครูนักเรียนเห็นไหมเอ่ยปลาของคุณครู อ่านี่ปลาของคุณครูนะคะและหลังจากนั้นเมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียน นี่กาว เอากาวมาเลย คุณครูใช้กาวกาวกระป๋อง ที โอ เอ นะคะว่าใครมีกาวแบบอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นกาวร้อนหรือกาวตาช้างนักเรียนห้ามใช้นะคะเดี๋ยวมันจะอันตรายนะคะ หลังจากนั้นก็ ทากาวลงไปเลยนะคะ ตอนนี้คุณครูทาที่เกล็ดปลาก่อน อ่าทาให้ทั่วนะคะนักเรียนพยายามทาอย่าให้ออกนอกกระดาษนะคะ อ่าเสร็จแล้วและหลังจากนั้นก็เอาใบไม้มาทำเกล็ดปลากันเลย ปลาของคุณครูไม่ใช่ปลาตัวใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นคุณครูจะใช้ใบไม้อันเล็กๆอืมใบไม้ใบเล็กๆแปะลงไปอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วก็แปะเรียงไปเลย นักเรียนจะใช้ใบอื่นก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นใบต้นเล็บครุฑนะคะ นักเรียนต้องดูใบไม้ให้ดีนะคะลูก อย่าเอาใบไม้ที่มันมีพิษหรือว่า ไปหยิบมาแล้วคันนะคะ อ่า ตอนนี้คุณครูมีข้อสังเกตแล้วว่าพอคุณครูติดลงไปนะคะ ถ้ากาวไม่ถึงหรือกาวน้อยเกินไปจะทำให้ใบไม้หลุดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถเติมกาวลงไปได้ค่ะ ในระหว่างที่เราทำนะคะ อันนี้คุณครูทากาวให้ชุ่มๆหน่อย คนบอกว่าคุณครูคะหนูอ่ะไม่อยากวาดเหมือนคุณครูเลย หนูอยากทำเป็น ตัวอื่นน่ะได้ไหมคะ ได้ค่ะ นักเรียนอยากใช้เป็นปลา หรือว่าอยากใช้เป็น เสือ สิงโต แมว หนอน งูได้หมดเลย นักเรียนชอบสัตว์ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถใช้ความคิดสร้างสรรค์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ อืม ตอนนี้คุณครูติดปลาเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง เห็นไหมคะ อ่า คุณครูจะติดต่อนะคะ ให้เต็มเลย อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ คลิปวิดีโออาจจะต้องมีความยาวหน่อย ถ้าเกินห้านาทีก็อาจจะตัดเป็นสองตอนนะคะ อ่า ต่อจากเมื่อกี้นะคะ นี่ ตอนนี้คุณครูติดเกล็ดปลาหมดแล้ว ทั้งตัวแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มตามทำตรงครีบกันดีกว่า แต่ว่าคุณครูมีนี่ค่ะ ใบไม้ สีเหลือง ใกล้จะเหี่ยวแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูจะเอามาดัดแปลงนะคะ ตรงครีบด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่า มันอาจจะเล็กไปหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เราทากาวไปก่อนใบไม้เราใหญ่ไปหน่อย เราก็สามารถที่จะดัดแปลงให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยได้นะคะ หลังจากนั้นก็แปะตรงนี้ลงไปเลย นี่แปะเป็นครีบปลานะคะ อ่า หลังจากนั้น ปลามีครีบข้างบนด้วย อุ้ย ใบไม้ใบนี้คุณครู ถ้าไปติดอย่างเงี้ย มันก็จะใหญ่เกินไปถูกไหมคะ เราก็พับครึ่งเลย พับครึ่งอย่างนี้ แล้วฉีกออกเลยค่ะ อ่า ฉีกเบาๆช้าๆ เดี๋ยวมันขาด เอ้า ตอนนี้คุณครูทำขาดไปนิดนึงละ อ่า นักเรียนเห็นไหมคะ ได้ครึ่งหนึ่งแล้วของใบไม้ หลังจากนั้นเหมือนเดิมเลยค่ะ มาทากาวกันตรงนี้เลย นี่ แล้วก็เอาใบไม้ตรงนี้มาติด อ่า เห็นยังคะ อ่าตอนนี้เราขาดอะไร ขาดหางปลา เราจะเอาสีอะไรดีนะ นี่คุณครูไปเก็บต้นในนี้มาค่ะต้นกาบหอย เดี๋ยวคุณครูจะขอเอาสีม่วงๆนี่มาทำเป็นหางปลานะคะ ใช้ตรงนี้เลยเป็นหางปลาเพราะฉะนั้นต้องใช้กี่ เอ้ยกี่ใบคะสองใบ ใช้สองใบแล้วก็ลองเอามาฉีกให้มันสั้นลงหน่อยเพราะเมื่อกี้หางปลาของเรามันไม่ได้ยาวขนาดนั้นนะคะแล้วก็เอากาวทาเลย นักเรียนพยายามหาใบที่มันมีหลายๆสีหรือว่าใบที่มันแตกต่างกันหน่อยก็ได้นะคะมันจะทำให้ดูสวยงามมากขึ้น นี่ตอนนี้นะคะคุณครูทากาวแล้วแล้วคุณครูก็เอาใบกาบหอยมาแปะเลยตรงนี้ ก็แปะตรงนี้อ่าแล้วมันจะมีส่วนหนึ่งนะคะที่ไม่ได้โดนกาวตรงนี้นะเราก็แปะจึ๊บจึ๊บทากาวลงไป อุ้ยเห็นยัง ปลาของครูใกล้เสร็จแล้วนะ ปลาของคุณครูใกล้สวยแล้วนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำตรงตากันตรงตาตรงนี้นะคะคุณครูให้นักเรียนนะคะสามารถระบายเป็นสีก็ได้ หรือว่าจะเอาดินสอเนี่ยทำทำให้มันเป็นดำๆนิดนึงนะคะ หรือว่าครูครับผมเนี่ย ไหนๆก็ติดใบไม้มาแล้วผมอยากได้ตาที่มันเป็น ใบไม้เลยได้ไหมได้ เอาใบไม้ฉีกให้มันเป็นวงกลมได้เลยหรือว่าถ้าใครฉีกไม่ได้ก็ ใครมีกรรไกรก็สามารถใช้ได้นะคะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะอย่าให้โดนนิ้วนะคะ อืมคุณครูตัดเสร็จแล้ว แล้วก็เอามาติดตรงตา หลังจากนั้นคุณครูก็จะ เอาดินสอย้ำตรงขอบหน้าของปลานะคะให้มันชัดเจนมากขึ้น ปลาของครูยิ้มแฉ่งเลยนะ เอ้ยเห็นยังเสร็จแล้ว ครูคะครูคะหนูเนี่ยทำปลาเสร็จแล้วแต่ว่าปลาของหนูต้องมีอย่างอื่นด้วย นักเรียนก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ ระบายน้ำเข้าไปหรือว่าเติมลูกปลาเข้าไปได้ตกแต่งได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะคุณครูวาดเป็นคลื่นแล้วและหลังจากนั้นนักเรียนก็ระบายสีได้เลยค่ะสีฟ้าลงไปได้เลยนะคะ วันนี้ก็คุณครูขอจบการสอนศิลปะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ และก็นักเรียนสามารถส่งผลงานเข้ามาในไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ จะปรึกษาคุณครูก็ได้ในส่วนของที่ตรงไหนที่นักเรียนทำไม่ถูกต้องหรือว่ามีตรงไหนที่ติดขัดนะคะ คุณครูสุกัญญาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย